สวัสดีค่ะ สวัสดี 5 ช่องทางนะคะกับ SpS Channel นะคะ กับช่วงเกมฮิตติดเกม เป็นการ stream Call of Duty Mobile ค่ะ เกมเอาชีวิตรอดนะคะ โดยคนคนนี้แหละ <laughs> ที่บอกว่า 5 ช่องทางนั้นนะคะ ก็จะแบ่งเป็น คนละครึ่งเกือบครึ่งนะ 2 ช่องทางนะคะที่สามารถดูได้ทั้งคน stream แล้วก็เกมนะคะ ก็คือ YouTube แล้วก็ Twitch นะ แต่ในส่วนของFacebook Profile Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok นะคะ จะเห็นแค่ช่วงแรกๆก่อนที่เราจะเข้าเกมแค่นั้นเองก็คือมาคุยกันก่อนที่จะเข้าเกมนะคะ แล้วก็รอเพื่อนๆที่จะเข้ามาแจมด้วยเนาะ ทักทายกันได้นะคะ EP ที่ 417 แล้วEP นี้ว่ายังไงนะคะ EP นี้ก็คือ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่จะเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ค่ะอยากทำอะไรรีบทำเลยนะคะ ทัก Facebook นะคะ ทั้ง2ช่องทางก็คือโปรไฟล์แล้วก็แฟนเพจนะคะ ทัก TikTok ด้วยนะ ทักกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับได้นะ มาคุยกันก่อน เดี๋ยวเห็นใครแวบๆจอง <laughs> เจ้ากล้องจอง <laughs> จองก็อย่าดีลาเยอะนะ รีบเข้านะ แล้วก็ถ้าออกปุ๊บเนี่ย เสียสิทธิ์ทันทีนะ เพราะว่ามีคนรอเสียบที่จะเข้าเกมต่ออยู่นะ <laughs> แล้วก็สวัสดีครับน้องพงษ์ ทวิตเปิดทวิตไปด้วยนะคะ โอเคละ มีใครส่งข้อความมาเอ่ย อ๋อ 006 MD6 มาคอมเมนต์ว่า คิดถึงวันเก่าใน Call of Duty เจ๊ก็เลยถามว่า เป็นใครอ่ะ เคยเล่นด้วยกันเหรอ อ๋อ เขาก็มาตอบอยู่แล้วนะครับว่า ไม่แค่บรรยากาศตอนที่เล่นเวลานั้น และผมเล่นคนเดียวตลอด อ่ะ โอเค <laughs> โอเคครับ โอเค อะไร แมวเจ้ต้องใช้เวลากี่เดือนครับ ถึงจะกินได้ ผู้ว่าจังสัน ฮะกับผู้ว่าเอากินแมวเตะ <laughs> ถามแปลกๆนะเราเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ลิงก์ดู stream นะคะ ไปทาง Facebook ทั้งสองช่องทางก่อนเนาะ สักครู่นะ เดี๋ยวสิหมวกมาเบาน้ำ โดเนทกันได้นะคะ 3 ช่องทางเลย ถ้าเป็น Facebook ก็ส่งดาวค่ะ เพราะว่าปูจะตัด คลิปวิดีโอที่ stream มาลงให้อยู่นะคะ ทั้งเป็นตอนที่เต็มแมทแล้วก็ ตัดเป็นคลิปสั้นมาให้ด้วยนะคะ ถ้าใครไม่สะดวก Facebook นะคะ ก็ยิงโดยตรงเลยนะที่ True Money Wallet นะคะ 0953717651 นะ แล้วก็ International หน่อยนะคะต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าสนใจที่จะ donate มี Player P 1033624250 นะคะ ได้3ช่องทางนะ เราดักคุณไว้แล้วนะคะ <laughs> จากทุกช่องทางนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ อะไร I am Peter แมวตัวใหม่ใส่ถ่านกี่ก้อน <laughs> ทำไมเหรอ แมวอยากรู้อยากเห็นแมวน้อย แชร์ลิงก์ให้ดู stream ไปที่ YouTube ให้ทาง Facebook แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยเนาะ ได้แล้วเรียบร้อย ส่วน TikTok นะคะ ใครจะดูบรรยากาศของการเล่นเกมนะคะ ก็ ดูที่ YouTube ได้เลยนะคะ รูปแบบแพลตฟอร์มมันแชร์ลิงก์ไม่ได้เนาะ ก็จะเปลี่ยน ตัวละครก่อน ฉันเบื่อปีกแมลงปอ ฉันจะใช้คนไหนดี ใส่ชุดแต่งโม่ดีบ่วะไม่เอาดอก อันนี้ดีกว่า เอาตัวละครบอทครับ โมเด็มเอาตัวละครบอทครับ <laughs> จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอ เนาะมันเหมือนแมลงปอทอด <laughs> ไอเจ้าพงก็แซวไป ขอตัวนี้แล้วกันเนาะ จำไม่ได้ว่าได้ตัวใหม่ ตัวอะไรมาบ้าง สังเกตนะ สังเกตตัวเองเห็นหลายครั้งแล้วนะคะ หลังจาก stream ไปเนี่ย ลืมวัน ลืมวันพอพูดวันอย่างวันนี้เป็นวันศุกร์เราก็ลืมว่าวันนี้เป็นวันศุกร์หลังจากเลิกเล่น เอาแล้วล่ะ <laughs> เอาแล้วล่ะกับสมองเนี่ย <laughs> เพื่อนๆคอยเตือนหน่อยเด้อ เจ๊พูดผิดอีกแล้ว เมื่อวาน จารย์ก็คงจะพูดผิดเนาะคือว่าวันนั้นเป็นวันพุธเราก็เจอกันวันศุกร์อะไรประมาณนี้แหละ สังเกตตัวเองนะคะ คือสังเกตตัวเอง มาเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ตาม กดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ ใครที่ เข้ามาแล้วอยากเล่นบอกด้วยบอกด่วน <laughs> ตอนนี้ 18:28 น.นะ1คนขอเข้าแล้ว เหลืออีก2คน ผู้ใดจองไว้มาเด้อ เหลือเวลาแค่2นาทีนะครับ รอด้วยก็อย่าช้าดูเวลาพี่ด้วยเจ้ากล้อง <laughs> เหลือ2นาที2นาที
ลูกชายอย่าเพิ่งใจร้อน แชทโลกนะจ๊ะ
บอกลูกชายก่อน เห็นเจ้า พงออนไลน์จะเล่นเกมเปล่า จะเล่นไหม
โอ้ยอีแม่บอกว่าจังใดอย่าฟ้าว รอน้องก้องอยู่ เหลือ1 นาทีเด้อน้องก้อง
แต่ใจร้าย ให้เวลา10วิวาซานพี่มาร์คให้เวลากล้อง10วินาที ตอนนี้30แล้วนะคะก็จะลา Facebook Fanpage Facebook Profile แล้วก็ TikTok นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวจะเข้าเกมแล้ว แม่มากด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 อีหยัง ไก่เนี่ย อ้าวชุดแม่ก็ เสียศูนย์หมดที่ลูกจะทำอะไรล่ะ มากดกดกดอยู่สีขางนี่ เอ้าเป็นยังบัดนี้ นอนคอมพิวเตอร์อีกแล้ว ตอนนี้เจ้าพงเข้ามานะ เดี๋ยวแยกย้ายมือถือก่อน
เอาเจ้าเก่งหายเลย คืออะไรนี่ อ่ะเดี๋ยวทางนี้ก็จะปิดกล้องเข้าเกมนะจ๊ะ ไปแล้ว